ถ้าไม่ใช่ชาติในกลุ่มโอเปกทางเลือกด้านพลังงานปิโตรเลียมของประเทศเกือบทั่วโลกนั้นคงมีไม่มาก รวมทั้งประเทศไทย คือต้องพึ่งพาการนำเข้าเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศ นอกจากไทยเราจะต้องนำเข้าปิโตรเลียมแล้ว เราก็ยังต้องเสาะแสวงหาพลังงานจากประเทศเพื่อนบ้านและที่อื่นๆ จึงมีบางกลุ่มมีข้อกังขาค้างคาใจว่า การดำเนินนโยบายเช่นนี้จำเป็นหรือไม่อย่างไร
การไปแสวงหาพลังงานจากแหล่งภายนอกประเทศเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ต้องทำควบคู่กันไป คือในเมื่อเราไม่มีแหล่งพลังงานในประเทศที่จะค้นพบเพิ่มเนี่ยเราก็ต้องไปแสวงหาแหล่งพลังงานจากภายนอกประเทศ โดยเฉพาะยิ่งในประเทศเพื่อนบ้าน เช่นพื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชานะครับหรือพื้นที่ที่อยู่ใกล้เคียงในประเทศเพื่อนบ้าน ที่เขายังมีศักยภาพทางด้านพลังงานอยู่ ฉะนั้นการที่เราจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม ไม่ว่าจะเป็นพม่า ไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาหรือมาเลเซียเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญ เพราะว่าเราเป็นประเทศผู้บริโภคพลังงาน ในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านก็เป็นประเทศที่มีแหล่งพลังงานงั้นเราก็ต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขา ในการที่เราจะอาศัยพึ่งพาเขาในเรื่องของพลังงาน
ในประเทศไทยที่เป็นประชาธิปไตย ก็คือเชื่อว่าเราใช้อำนาจผ่านการของประชาชนเนี่ยผ่านไปด้วยการเลือกตั้งตัวแทนขึ้นมา เมื่อเป็นตัวแทนของประเทศชาติไม่มีใครหรอกครับกล้าไปทำให้เสียผลประโยชน์ของประเทศชาติ ใช่ไหมครับเมื่อเป็นอย่างนี้เวลาก็ต้องไปหาวิธีจัดการมา บังเอิญหลายเรื่องเป็นเรื่องที่ ถ้าจัดการไม่ดีก็เป็นความขัดแย้งเช่น เล่นเส้นบ้านเส้นกั้นเขตแดน เส้นกั้นเขตแดนบนบกเนี่ยนะยังใช้แนวเขา ลำน้ำซึ่งโอกาสเปลี่ยนยังมีนะฮะน้ำวันดีคืนดีน้ำไหลเปลี่ยนทิศทางกันทะเลาะกันอยู่ นะครับแต่ที่สำคัญอยู่ในทะเลนี่นะครับเป็นเรื่องที่ เป็นรายที่ยากที่สุดอันหนึ่ง ประเทศไทยเคยเจอมาแล้วก็คือ ชายแดนระหว่างไทยกับมาเลเซีย นะครับตอนนั้นเราทะเลาะกันมานะครับในที่สุดปี 2522 นะครับรัฐบาลทั้งสองฝ่ายได้แปรเปลี่ยนของความขัดแย้งอันนี้เนี่ยให้เป็นประโยชน์ร่วมแปรเปลี่ยนความขัดแย้งให้เป็นประโยชน์ร่วม จึงเกิดพื้นที่เรียกว่า Joint Development Area กลายเป็นว่าเป็นพื้นที่พัฒนาร่วมนะครับไทยมาเลแล้วตั้งคณะกรรมการทั้งสองฝ่ายหาวิธีตกลงกันแทนที่จะทะเลาะกันเลยกลายเป็นได้ประโยชน์ร่วมเลยก็มีการลงทุนร่วมกันครึ่งๆนะครับไปสำรวจขุดเจาะตรงนี้คุณสงสัยไม่ต้องมานั่งขีดเส้นแบ่งให้ยากหรอกครับ ความหมายของมันก็ไม่ใช่ปลานะฮะแต่ว่าเป็นที่อยู่ใต้ดินก็คือว่าสำรวจขุดเจาะเท่าไหร่แบ่งกันคนละครึ่งสิ ก็เลยแปลความขัดแย้งมาเป็นเรื่องของประโยชน์ร่วม สิ่งเหล่านี้ก็กำลังจะดำเนินต่อไปเขตเราเคยตกลงร่วมกับเวียดนามมาแล้ว นะครับ อันนั้นตกลงกันด้วยดีจบไป สิ่งที่ยังค้างคาอยู่เช่น บริเวณร่วมนะครับอาณาบริเวณร่วมของไทยกัมพูชา นะครับ ซึ่งต้องยึดผลประโยชน์ของประเทศของใครของมัน
ทุกวันนี้โลกกำลังเผชิญปัญหาภาวะโลกร้อน เกิดภัยพิบัติหลายแห่ง ดังนั้นในการสำรวจและผลิตพลังงานปิโตรเลียมทั้งในประเทศและประเทศเพื่อนบ้าน จึงมีหลายคนกังวลใจว่าจะเกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเพิ่มมากขึ้น
การเปลี่ยนแปลงของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะคะถ้าเปลี่ยนแปลงถ้าเราบล็อกเอาไว้ได้เนี่ยไม่ให้มันเกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นน้อยที่สุดเนี่ยมันก็จะไม่ส่งผลกระทบต่อชุมชนหรือประชาชน นะคะแต่ว่าปัจจุบันต้องยอมรับว่า สภาพสิ่งแวดล้อมเนี่ยมี ความสามารถในการรองรับเนี่ยลดลงการพัฒนาหรือ กิจการต่างๆเนี่ยมีมากขึ้นในขณะเดียวกันเนี่ยชุมชนก็มีมากขึ้นนะคะประชาชนมากขึ้นเนี่ย ก็เป็น หมายความว่าความสามารถในการรองรับเนี่ยลดลงแล้วก็เกณฑ์มาตรฐานต่างๆเนี่ยมันจำเป็นจะต้องมีการปรับเพื่อให้มันมีความเข้มงวดมากขึ้นนะคะ เช่นเดียวกันในรายงานการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะคะก็จะมี การเพิ่มเติมในส่วนของอีก2ส่วนก็คือเรื่องของการมีส่วนร่วมของประชาชนเข้ามานะคะซึ่งถือว่าเป็นในเรื่องของสังคมเนี่ยมากขึ้นส่วนที่2เนี่ยเราจะไม่ได้ดูเฉพาะในเรื่องของผลกระทบ ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมทรัพยากรทางด้านกายภาพหรือชีวภาพหรือการใช้ประโยชน์นะคะของมนุษย์นะคะเท่านั้นแต่ว่าหมายถึงว่าเราจะดูในเรื่องของสุขภาพความปลอดภัยนะคะแล้วก็การที่ประชาชนเนี่ย ได้เข้าถึงหรือว่ามีส่วนรับรู้และ ถ้าในกรณีที่ กิจการนั้นๆเนี่ยนะคะถือว่าเป็นการดึงทรัพยากรในพื้นที่มาใช้เนี่ยย่อมหมายความว่า รายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมเนี่ยทางผู้ชำนาญการก็จะมองดูว่าประชาชนและชุมชนบริเวณนั้นเนี่ยควรจะได้รับผลประโยชน์อะไรบ้าง
ขณะที่เรายังต้องรอการพัฒนาพลังงานทดแทน แต่ในวันนี้สิ่งที่เรารอไม่ได้ ก็คือการใช้พลังงานปิโตรเลียมเพื่อการพัฒนาประเทศ ดังนั้นการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมทั้งในประเทศและต่างประเทศ ก็ยังคงต้องดำเนินต่อไป